สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาเอาของฝากจาก FC นะครับผมจาก
คุณยายพลอยแก้วค่ะ
คุณยายพลอยแก้วนะครับ ผมวันนี้ ก็มาเจอคุณไข่ย้อยพอดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีพี่น้องปองปายจุงผู้ทุกคนจ้าจุงกระจุงกระ
ครับ
ขยอยกำลังสิอาบน้ำอยู่จ้าควรเล่นกะมาบอกว่าอุ้ยคุณยายพลอยแก้วส่งของมาให้กล่องไหนเนาะขยอยก็เลยต้องกำลังจะอาบน้ำอยู่จ้าก็เลยแบบมามาเบิ่งก่อนจ้าว่า
ครับ
ของควรเล่นกล่องไหนจ้ากะนี่จ้า
นี่ครับกล่องสีแดงนี่ครับผม ก็มีฝากสามคนนะครับผม
นี่จ้า
ควานเล็กแล้วก็ของควานเลนก็ท่านผู้ใหญ่เมาครับสามเจ้านะครับผม อันนี้ก็เป็นของคุณลำไย
หอมมาก
ของคุณลำไยค่ะ เต็มเลยค่ะ
โอ้สามลูกเหมือนกันนะครับผม
สามลูกเหมือนกันค่ะของอันนี้ให้อะไรนะบุญชูค่ะ
ครับ
อันนี้ทำขนมครกค่ะ นี่ค่ะทำขนมครกกับไข่ย้อย
ครับผม
อันนี้ของแม่ลำไยกับไข่ย้อยค่ะ ลูกใหญ่ๆลูกบอกเริ่มเทิมเลย นี่ค่ะ
โอ้ อิ่มกันพอดีทั้งครอบครัวนะครับผม
อิ่มกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ครับก็ต้องขอบพระคุณไปยังคุณยายพลอยแก้วมากๆเลยนะครับผมที่ส่งของอร่อยๆให้กินนะครับ ผมขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะคุณยาย
ครับขออวยพรให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะ
ก็ไม่
ครับผม
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะคุณยาย
ครับ ตอนนี้คุณขย้อยก็กำลังทำอะไรอยู่ครับ ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ขายขนมทำขนมครกข้าวต้มมัดจ้ะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะสร้างกระท่อมวิมานวิมานไข่ย้อยอยู่นะจ๊ะ
ครับผม ก็ได้ครึ่งหนึ่งหรือยัง
ตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะก็ได้เกือบเต็มแล้วจ้ะที่แรกว่าจะเอาหลังละเก้าพันก็มันไม่มีเทิบต่อมาก็ต้องจ้างช่างอีกก็น่าจะเอาหมื่นห้านะจ๊ะ
หมื่นห้า
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณแม่แม่ FC จากขอขอบคุณป้าป้อมนะจ๊ะที่อยู่
อยู่ที่ไหนเนาะจำไม่ได้
สหรัฐบอกอยู่อังกฤษนี่
พวกหมอบ่แม่นอยู่ใส่กันอันนี้โลด
ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับแม่แม่ FC ที่ร่วมสมทบทุนสร้างวิมานให้ไข่ย้อยนะจะอาจจะเป็นหลังน้อยไม่ต้องมีอะไรมากก็ก็อยู่ได้แล้วจ้ะ
ครับผม
ก็น่าจะมาเร็วๆนี้ควรเรียนต้องมาเปิดบ้านให้นะจ๊ะ
ผมขึ้นบ้านใหม่
หรือ มาขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะจ๊ะ
ครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูน้องนาโนนะครับ สวัสดีค่ะก่อนนาโน ค่ะก่อนเสียง เสียงหน่อย เออ เก่งมาก เก่งมากลูก นู่น ตาโตเลยครับ อืม อยากทักทาย FC นะครับ นู่น โอ้ ทักทายครับ นาโนนี้อยู่ชื่อเดียวครับตรงนี้นะครับผม โอ้กำหญ้าแล้วครับผมทำอะไรเนาะ โอ้ ไล่แมลงครับ นาโน เดินหน้าถอยหลังนะครับผม มาแล้วครับ นุ่นก็ จีไพบูลย์นะครับแล้วก็จีลำพูน ชื่นใจครับหนึ่ง นี่เจ้าบัวครับ นี่ก็ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม เนาะช่วงเช้าอยู่ครับ นอนลง บัวนอนลง นอนลงเร็ว นอนลง นอนลงนอนลง เออนอนลง นอนลงนอนลง นอนลงนะบัวเร็ว นอนลงโอ้ เชื่อฟังดีมากนะครับดูครับ โอ้ได้ดินทรายใหม่ครับ นอนนะครับดูครับ โอ้น่ารักมากเลยนะครับ นอนเล่นดินทราย ครับผม เอา ลุกแล้ว สวัสดีครับ FC นะนี่ โอ้ สวัสดีครับ FC หน่อย สวัสดีครับผม ครับหน่อยโอ้กดงาเลยกูงาหายวะนี่ สวัสดีครับก่อนเสียง เอาดินทรายมาใส่นะ มาโยมทำตามครับผมนึกว่า จะมีของกินนะครับผม ไม่สนใจครับ เอา ครับหน่อยดีครับก่อน เสียง โอ้มีเสียงเลยครับ ตุยตุยครับ โอ้ เอาทำอะไรเนาะ นอนครับนอน นอนครับอยากให้หยอกด้วยครับอยากให้เล่นด้วยฮะ อ่า อยากให้เล่นด้วยครับ ฮะนอนครับ ครับ น่ารักมากเลยนะครับภาพนี้ครับดูครับ โอ้ เจ้าบัวครับ โอ้ โอ้คงจะสนุกน่าดูนะครับ โอ้ขนมชื่นใจครับ ใส่อยากให้ไปเล่นด้วยครับผม อ๋อเล่นใจเลยครับ เดี๋ยวไปหาชื่นใจหน่อยครับ สงสัยอยากให้เราไปเล่นด้วยนะครับ สวัสดีค่ะหน่อยชื่นใจ สวัสดีค่ะหน่อยเสียง เสียงละโอ้วันนี้ ทำตามดีมากนะครับเสียงโอ้ สีข้าดีดี เสียง โอ้เก่งมากครับ โอ้ เท้าดินเลยครับเท้าดินเลยพี่น้อง ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ นึกว่าจะ ยูนมาทางเรานะครับที่เท ยูนใส่ตัวเองนะครับ นี่ก็จี จีลำพูนนะครับผมนี่ จีลำพูนนะครับ ยุกเยกยุกเยกเหมือนกันนะครับ ดูหน้าถอยหลังครับ เหมือน เหมือนน้องนาโนเลยครับผมดู ดูหน้าถอยหลังนะครับ นี่ควานก็กำลัง มาทำความสะอาดนะครับผม ควานเจียวครับ ช่วงนี้ก็ ฝนยังไม่ตกเลยครับหลายวันแล้วช่วงนี้ อากาศร้อนมากเลยครับอบอ้าวครับ ซีอูของเรากำลังตื่นครับกำลังเดินถือกล้องมาครับซีอูของเรา <laughs> ชื่นใจครับตัวเริ่มอ้วนแล้วครับผมสมบูรณ์เต็มที่ครับชื่นใจนี่ ตอนมาใหม่ผอมตัวนี้อ้วนเลยครับ เป็นสาวแล้วครับผม เริ่มตัวสูงขึ้นแล้วครับนี่ หุ่นทวนสมบูรณ์เลยครับ อ๋อ นานมาเจอกันทีก็ ไซส์ก็เริ่มดีขึ้นนะครับผม ต้นไม้ใหม่โอ้ เวง โยนดินดีมาก มางวดนี้ไม่ไม่โยนครับ ไซส์ดีกว่าเขานะครับผมชื่นใจ วันนี้นะครับก็มาเอาของฝากจาก FC นะครับผม ที่บ้าน CEO นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันพอสมควรแล้วนะครับผม ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับมีแต่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ช่องพลายทองเงินของเรานะครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับในช่องพลายทองเงินนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับหน่อยชื่นใจแล้วดีค่าหน่อย เสียง เสียงหน่อยเสียง เสียงเลย อ๋อเก่งมาก